สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 วันนี้ผมก๊อฟ Catch5 จะมาแนะนำวิธีการบันทึกหน้าจอและเสียงพูดใน iPhone บน iOS18 ที่เราควรรู้นะครับต้องบอกว่ามีน้องๆสอบถามมาว่าเวลาดูคลิปพี่ก๊อฟเนี่ยพี่ก๊อฟทำเทคนิคในการแนะนำเรื่องของ iPhone นะครับบันทึกหน้าจอตรงนี้พี่ก๊อฟบันทึกพร้อมภาพและเสียงหรือแยกเสียงอัดนะครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วพี่ก๊อฟบันทึกพร้อมภาพและเสียงนะครับแต่ว่าพี่ก๊อฟอาจจะใช้ไมค์เสียงตัวไมค์ wireless เนี่ย เรียกว่ามาตัดต่อคลิปอีกต่างหากนะครับแต่ถามว่าถ้าเกิดน้องเริ่มต้นทำการ cast เกมนะครับเล่นเกมไปด้วยพากย์ไปด้วยก็ทำได้เลยนะครับโดยใช้ไมค์จาก iPhone เนี่ยก็บันทึกเสียงเราไปด้วยพร้อมกันได้เลยนะครับซึ่งขั้นตอนในการทำตรงนี้ง่ายมากๆครับแต่ก่อนจะไปชมนะครับฝากกดติดตาม Subscribe นะครับเป็นกำลังใจเราด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการบันทึกภาพและเสียงพูดใน iPhone กันครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการบันทึกหน้าจอนะครับพร้อมเสียงพูดบน iPhone ใน iOS18 ที่เราควรรู้นะครับต้องบอกว่าใครที่ต้องการ cast เกมหรือทำการทำคลิปนะครับแนะนำตัวแอปพลิเคชันนะครับเราสามารถพากย์เสียงพูดไปด้วยพร้อมกันได้เลยครับเริ่มต้นก็คือนะครับให้เราเลื่อนด้านบนครับตรงนี้เขาเรียกว่าศูนย์ควบคุมนะครับเลื่อนลงมานะครับต้องมาหน้านี้นะครับเลื่อนลงมาแต่ว่าบางทีเนี่ยเราแตะภาพมันก็จะเป็นเนี่ยข้อความแจ้งเตือนใช่ไหมครับ เนี่ยลองเลื่อนลงมาให้ได้หน้าศูนย์ควบคุมอยู่บริเวณนี้นะครับอยู่บริเวณนี้นะเลื่อนลงมาเสร็จปุ๊บเมื่อเข้ามาหน้านี้นะครับให้สังเกตตัวนี้ฮะไอคอนตัวนี้ไอคอนกลมๆที่เป็นจุดเนี่ยครับก็คือตัว record หน้าจอนะครับ แต่ในส่วนของการแตะไปเฉยเนี่ยมันอาจจะมีเปิดไมค์ไม่เปิดไมค์ด้วยนะครับ วิธีการก็คือให้เรานะครับแตะค้างตรงนี้นิดนึงครับค้างไว้เห็นไหมแตะค้างไว้ปุ๊บนะครับก็จะมีหัวข้อนี้ขึ้นมาครับหัวข้อนี้สำคัญก็คือเนี่ยฮะรูปไมค์นะครับถ้าเป็นสีแดงแสดงว่าเปิดอยู่ถ้าแตะปิดอยู่เห็นไหมมีคำว่าเปิดปิดนะครับตรงนี้เห็นไหมก็คือบันทึกเสียงนะครับต่อมาก็คือสำคัญคือตรงนี้ไปเก็บไว้ที่ไหนเวลาเราบันทึกนะครับก็คือเราเลือกได้เลยว่าจะเก็บแอปไหนก็ได้ นะครับอาจจะเป็นรูปภาพอาจจะเป็น ChatGPT Facebook ได้เลยนะครับ Gmail ส่งได้เลยนะครับเมื่อเรากดบันทึกแล้วก็คือมันจะบันทึกทั้งภาพและเสียงนะครับตรงนี้นะครับขั้นตอนง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ในกรณีที่เรากดมาแล้วไม่เจอตรงนี้ทำยังไงล่ะให้แตะค้างไว้ตรงนี้ก่อน แตะค้างไว้เสร็จแล้วนะครับให้กดคำว่าเพิ่มตัวควบคุมครับเพิ่มตัวควบคุมอันนี้จะแตกต่างจากตัว iOS 17 นะครับไม่เหมือนกันเลยนะอันนี้เปลี่ยนใหม่หมดเลยนะคือตรงนี้กดตรงนี้ปุ๊บนะครับแล้วเราก็เลือกเลยว่าเนี่ยแอปบันทึกหน้าจอให้แตะลงไปครับ ปุ๊บนะครับก็จะโผล่ไปแล้วเห็นไหมนะครับนี่เลยนะครับก็ให้เราเลือกเพิ่มมานะครับเพื่อจะใช้งานได้นะครับ ถ้าไม่เอาก็กดปิดนะครับสมมติมาเกินนะเสร็จแล้วจากนั้นก็แค่แตะอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้แอปตัวนี้อยู่ในชุดศูนย์ควบคุมนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับลองกดดูนะครับ มันก็จะมีเลขนับนะครับนับเวลาให้อันนี้แล้วแต่รุ่นด้วยนะอันนี้ต้องบอกก่อนแล้วแต่รุ่นนะครับพอเรากดเสร็จเรียบร้อยนะครับคราวนี้จะมีภาพพร้อมเสียงแล้วนะครับ ภาพพร้อมเสียงเดี๋ยวพี่ก๊อฟจะเปิดเกมสักอันหนึ่ง นะครับนี่ ROV นะครับ พร้อมแล้ว นะครับ เดี๋ยวพี่ก๊อฟจะให้ดูตอน ท้ายนะครับว่า เล่นไปด้วยพากย์ไปด้วยเป็นยังไงนะครับและนี่คือขั้นตอนในการเขาเรียกว่าบันทึกหน้าจอพร้อมเสียงพากย์นะครับก็คือขั้นตอนแบบนี้เลยนะครับง่ายๆแบบนี้เลยนะครับใครที่ต้องการ cast เกมนะครับฝึกเอามี iPhone สักเครื่องหนึ่งอยากจะเริ่มต้นทำคลิปง่ายๆทำช่องของตัวเองนะครับก็ใช้เทคนิคนี้นะครับในการลองนำไปเล่นดูนะครับลองมาทำเป็น cast เกมสอนแอปพลิเคชันเล่นเกมต่างๆนะครับ ซึ่งก็ถือว่า ปัจจุบันนะครับเรื่องของอาชีพในการเป็น content creator เนี่ยมันง่ายกว่าเดิมนะครับก็ใช้แค่มือถือเครื่องเดียวในการเล่นได้นะครับพร้อมกับพากย์ไปด้วยและที่สำคัญก็คือ Apple เนี่ยไมค์เสียงดีนะต้องบอกก่อนนะครับเอาละครับถ้าใครที่ยังไม่เคยลองนะครับก็ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้งานกันดูนะครับ เฮ้ยมาแล้ว จัดไป จัดไปนะจ๊ะจัดไปนะจ๊ะ
First blood.
เอ้าเอ้า
An enemy has been defeated.
จัดไปนะจ๊ะจัดไปนะจ๊ะตายซะสิจ๊ะ ตายซะสิจ๊ะ
You have defeated an enemy.
จัดไปแล้วหนึ่งนะจ๊ะ ต้องบอกว่าพี่ก๊อฟเล่นเกมไม่เก่งนะ แต่พี่ก๊อฟหนีเก่ง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
An ally has been defeated.
เอ้าเอ้า
You have defeated an enemy.
มาใส่เขาแต่ทำไมตายล่ะ เอ้ามาใส่เขาทำไมตายละมา
Double kill.
มาดิมา มาใส่เขาแต่ทำไมตายเล่า
Triple kill.
ยังไม่พอเหรอยังไม่พอเหรอ มา มาสิ
Bloodbath.
มาสิมา
Double kill.
มาสิจ๊ะมาสิจ๊ะ มาสิจ๊ะ เข้ามาสิจ๊ะ
Triple kill.
โอ้โกรธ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 มาตายเหรอ
Legendary.
โอ้โกรธโกรธโกรธ อย่าโกรธกันเลย
An enemy has been defeated.
อ้าว ตายหมด ยกทีม
Legendary. Double kill.
เอา double kill แล้วนะ double kill แล้วนะ เอ้ายังมาตายอีก
Triple kill.
อะไรเนี่ย
Quad kill.
Nice assist.
Mega kill. Mega kill.
เฮ้ย
Mega
อะไรเนี่ย
Mega kill.
Mega kill แล้วเว้ย
Your team has destroyed a tower. Mega kill. Mega kill.
Nice assisting.
อย่าลุมดิอย่าลุมมามามา
Mega kill. Mega kill. Mega kill.
งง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 
Mega kill. Mega kill.
จึนจึนดึนดึนดึน ดึน
Your team has destroyed a tower. Legendary! Double kill!
มันทำไรเนี่ยตาย คืออะไรโกรธแค้นกันมากขนาดนั้นเลย
Legendary! Your team has destroyed a tower. Double kill! Ultimate!
มาซี่มาซี่มาลาลาลามา
Your team has destroyed a tower.
มา
Executed.
มาจัดไป
Legendary! Double
จัดไป
Your team has destroyed a tower.
มา มาอยากมาตายมา
Quad kill! Ace!
Nice assist.
Your team has Destroyed a tower. An ally has been defeated.
มา
Legendary.
มา มา
Double kill. Triple kill.
มา
Quad kill.
มา
Aced. Mega kill. Your team has destroyed a tower. Legendary!
มา มา
Double kill! Triple kill! Quad kill!
มา
Mega kill! Ace!
สนใจสนใจไหมครับ นี่นะครับ จะไป
Victory!
ระดับความสำเร็จ โอ้โห
และนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วด้วยนะครับ อยากสนับสนุนช่องเราครับ อยากให้คลิปดีๆมีต่อไปนะครับ สามารถกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป และสิ่งสำคัญที่สุดเป็นกำลังใจเราครับด้วยการกดติดตามกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเราอยากจะได้ 100,000 sub ภายในปีนี้นะครับฝากเป็นกำลังใจเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ